สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม How to Survival นะครับผม แม่ไม่คิดว่าจะมาถึง part ที่ 11 แล้วนะ แม่เสียงมาดูวุ่นวาย <laughs> ออกไปโอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวเยอะเกินเยอะเกิน เสียงโคตรวุ่นวายเลย โอ้โหข้างหลังก็มี เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คุมเกมได้อยู่ครับ นี่ไงคุมเกมได้อยู่งี้ ไม่ต้องเข้ามา เอ้ย อะไรกันทำไมมันไม่ล็อกวะ น่าจะเคลียร์แล้ว <laughs> แม่งเอ้ยเปิดมาก็วุ่นวายเลย มา วันนี้เราจะต้องเก็บของให้กับไอ้นี่ครับลุงขี้เมานะ ซึ่งมันให้เราเก็บตั้ง20กล่องอะแต่บนเกาะนี้มี10ครับ มาเดี๋ยวผมจะเริ่มจากทางขวาก่อนเลยเนาะทางที่มันมีเครื่องร่อนแล้วค่อยลงมาตรงเรือครับไป โอ้โห <laughs> แต่ไม่รู้ว่าแต่ละกล่องมันจะเข้าไปยากไหม <laughs> แม่งเอ๋ยมีปลาไปลินย่าด้วย เราต้องค่อยๆไปแหละ <laughs> อันตราย ซอมบี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับปลาปริญญาแม่งน่ากลัวกว่าเพราะเราทำอะไรมันไม่ได้นะ ไม่ซอมบี้เรายังฆ่ามันได้ เดี๋ยวนะ แล้วเราขึ้นยังไงนะ ชิบหายละ <laughs> อาจจะต้องเปิดเอ้ยตรงนี้ไปได้นี่ไงเจอละเจอละค่อยไปค่อยไป กล่องแรกของเรา ได้ละเก็บไม่ได้ของเต็มเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดผมใช้ เนื้อล่อปลาปริญญาได้ไหม บุ๋ม อุ้ยได้ด้วย อุ้ยรอได้นานเลย เยี่ยมครับ โหแต่มันแบบ กินได้พักหนึ่งเนื้อเนี่ย รอต่อครับ โอ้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 ซอมบี้แม่งไปตรงเนื้อด้วย ครับ โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ย ตายโอ้ย บ้าเอ้ยแม่งหมดโคตรไวเลย เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไม่ไง เราโอ้โหมีกล่องหนึ่งครับทางขวาต้องไปทางเนี้ย เดี๋ยวได้อยู่ เพราะว่าเรามีพื้นที่ให้เล่นโอ้โหเราขึ้นไงวะเนี่ย โอ้ข้างหน้าเลยครับ ไปยังไงดี ฮึบ โอ้ยเฮ้ยเร็วโอ้โห ไอ้นกกระจอกเทศมานี่แล้วเนื้อมานี่ อ่ะกล่องที่2ครับ เฮ้ยกล่อง toolbox toolbox <laughs> เหรอ ไม่ไงมองเลยมองเลย อันต่อเฮ้ยตรงนี้มันมีโคโค่ด้วยนี่หว่าไปหาโคโค่หน่อย อ๋อนี่ไงเอา <laughs> มาเอาอีกกล่อง อ่ะไหนๆก็ ตั้งใจมาหาโคโค่ละ เจี๊ยกเจี๊ยกไง แมวทองเหรอเรามีมาให้แล้วโคโค่เอาไปเลย Redstone อะไรวะน่า อย่าบอกนะเหมือนกับอันนี้ เฮ้ยอาจจะต้องใส่กันหน้าไม้นะ ไม่ไงกลายเป็นหน้าไม้ทองใช่ไหม อาฮ่าหน้าไม้เซ็ตพันไง <laughs> แม่ของดีจริงๆเลย เดี๋ยวเหมือนมันจะบวก damage ด้วยปะ ดูดิ ใช่บวก damage ตั้ง50ครับ โหทีนี้ผมว่าหน้าไม้แม่งโหดเวอร์ๆเลย ผมจะต้องอ๋อทางนี้ได้อยู่ ฮึบฮึบอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเยอะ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  เยอะ เยอะเกินต้องใช้ snipe เปิดไม่ คนไทยหัวใจ sniper ไม่ไง บ้าเอ้ย โอ้โหเดี๋ยวอันตราย มาทำไมอ่ะ อยากตายขนาดนั้นเลย โอ้โหไม่ได้สังเกตเลือดเกือบไม่แล้วไม่ล่ะ อ๋ออันนี้มัน safe house เยี่ยม ไม่ไงระเบิด ไม่ต้องลุก Helmet Protection ไง เรียบร้อยอันนี้เอามาต้องใช้ได้กล่องเยี่ยม แล้วก็ ต้องเปิดครับ <laughs> ถอยยาวๆ แล้วก็ตรงนี้เราล่อให้ปาปริญญามา คุมข้างหลังให้เราครับ เยี่ยม มาเรารับทางเดียวครับ มันมาช้าจังวะ มาดิ ไม่ไงเปิดหัว อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ไม่ไง ไม่ไงมาดิสไนเปิด ไม่ ต้องกูเอ้ยเฮ้ยปล่อยให้มารอดมาได้ไงวะช่วยหน่อยปาปริญญา ไม่จะช่วยเลย ผมว่าผมพยายามใช้สไนดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าใช้พวกหน้าไม้อ่ะ เฮ้ยใกล้เกิน เพราะว่าถ้าใช้หน้าไม้อ่ะมันจะไอ้นี่ครับกระสุนนะขี้เกียจตามเก็บที่หลังอุ้ยชิบหาย ผมมันยิงไม่ดูเมื่อกี้ ไม่ไง บึ้มสวย ไม่ไงหัวเปิดเลยมึง ไม่ไง มาดิ ยิงเรียงตัวโอ้โห3ตัว <laughs> ถ้าโดนไอ้3ตัวเมื่อกี้ไปนะผมน่าจะตายนะ <laughs> ไม่น่ารอดเก็บของแป๊บแล้วก็ตรงนี้เคลียร์แล้วครับเข้าไปดูข้างในดิมีอะไรปะ มีถังโอ้ยนี่ไงทำเลื่อยแต่ไม่ทำไง ของเยอะเกินครับผมว่าไหนๆก็ไหนๆแหละ อะไรที่ผมไม่ได้ใช้ผมเอาทิ้งเลยดีกว่าครับ อย่านะบาบารินยา ขอร้องละเฮ้ยชึบชึบชึบความเร็วเท่านั้น หัวหายดิมึง มาดิ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยแขน เฮ้ยเดี๋ยวอยากได้จัง <laughs> อยากได้แขนเหล็กอ่ะ อย่าตกนะ ชิบหายแล้ว ฮึบโอ้โห แม่งเอ้ย มัวแต่ถอยถอยไม่ดูเลยผม เฮ้ยแต่ไม่ได้ว่ะ ผมต้องกลับขึ้นครับ โอ้ยอย่า ผมต้องกลับขึ้นไปครับ ฮึบอ่ะทนเจ็บหน่อยทนเจ็บหน่อย ทนเจ็บนิดนึง โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลย โอ้ดีนะที่คาไว้เยอะ โอเคตรงนี้น่าจะเคลียร์ละ แล้วก็จุดไฟ มีที่พัก มีที่พัก <laughs> ไม่มีได้เลยเหรอ ตรงนี้ครับข้ามไปเลยโหปลาปริญญาโคตรเยอะอะ ล็อกขอบได้ไหม ต้องได้แหละ บึ้ม สวยมาก มาดิ นกกระจอกนกกระจอกเทศไม่ หัวแตกเฮ้ยไอ้เชี่ยเห็บ ไม่ไง ทางนี้ ไม่ ไม่เฮ้ยเยอะเหรอ เยอะเหรอโอ้โหถามจริง นี่ ไม่ sniper แก้ได้ทุกอย่าง โห โอเค อันนี้เคลียร์ครับ เฮ้ยโอ้โห ตกใจหมดเลย อย่านะเว้ย จะมืดแล้วว่ะ ผมยังไม่ง่วงเลยอะ ทำไงดีเนี่ย นี่อยู่ในกองไฟด้วย แล้วก็ข้างบนนี้มีที่พักครับ แต่ผมยังไม่ง่วงเลยอะ โคตรแย่อาจจะต้องตัดไปตอนเช้าเลยนะ คิดว่า เช้าละ แม่โคตรหิวตอนนี้ กินเอ้ยเดี๋ยว นี่ลองเซฟการกินหน่อย ให้กินเข้าไปแล้วก็ไปหาน้ำเอาดาบหน้าครับ พยายามใช้แรงน้อยๆแล้วผมลืมบอกไปครับว่า ผมได้ทำการคราฟไอ้นี่มาแล้ว เกาะแขนครับเป็นเหล็ก <laughs> ทีนี้แหละมีแต่ความแข็งแกร่ง <laughs> มาเลยไอ้พวกปีศาจร้ายเอ้ยจะบอกไอ้พวกซอมบี้ร้าย เอ้ย นกกระจอกนิ่ง <laughs> กระจอกนิ่งไงไม่ไงไอ้เห็บหมาเห็บหมา นกกระจอกแถเลย แม่ เฮ้ยน้ำมันกวางน้อยเจ้าปัญญา กวางน้อยเจ้าปัญหา กวางน้อยอันตราย ไม่เงี้ย โอ้ยเอ้ย กวางแล้วไงวะ <laughs> รู้จักเบ้าในพานเก่าอ่ะ <laughs> ในพานที่ใช้เซตพันไงแม่ โอ้โห อร่อยอร่อยนี่ อร่อยอร่อย มากไหม ไม่ หวดเข้าให้ดิ มาเด มาเด ห้าว <laughs> ห้าวว่ากินลูกน็อตไปดิโอ้ป้ายังเล่นน้องแมวอยู่เลยไปดีกว่าเฮ้ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมกลับไปเอาไอ้ข้างบนนั้นก่อนดีกว่าครับ เพราะว่ามันเป็นอันที่ไกลสุดฮะ เฮ้ย คิดว่าเก็บ3ตัวได้ไหม โอ้ไม่ได้ครับ แย่มากอย่างนั้นเราก็ได้2ตัวนะ อะไรเนี่ยเมื่อกี้ก็เห็นลำอยู่ตรงทะเลอยู่เลยหันมาทำไม หันมาทำไม ไม่ไงกู ส่งไปเกิด เฮ้ย <laughs> เสียงนี้มัน น่าจะบอส มาเลยวาคัตเตโคย ขอดูหน้าไม้หน่อย ว่ามันจะแรงขนาดไหน โคตรแรง โอ้โหโคตรแรงเกาหัวเลยบอสเกาหัว มันน่าจริง เฮ้ยชึบชึบ ชึบชึบชึบ full auto หน้าไม้ full auto <laughs> หน้าไม้แบบ full auto เฮ้ยชึบโอ้โหหลบอย่างดิจิตอล หน้าไม้ full auto โอ้โห รถเป็นข้อเฮ้ยเอ้า เมื่อกี้ผมคิดว่าจะโดนแล้วนะน่ะ ติดอะไรวะน่ะ ตายมือคำราม เกาหัวเกาหัวไม่ไงเกาหัว ตายแทบเท้าของข้า <laughs> เฮ้ยมันมีเนื้อด้วย ฮะ เนื้อซอมบี้เหรอ ถามจริง ทำให้สุกได้ปะ เนื้อซอมบี้ทำให้สุกได้ด้วย น่าจะหมดแล้ว ไปเอาของข้างบนนี้ดีกว่า ผมว่าต้องเจอซอมบี้แน่เลยนั่นไง เพราะแม่งเกิดใหม่ตลอด ไม่มาเด้ เฮ้ยเอายังไม่ตายเหรอก็ว่าอยู่ไม่ล็อก <laughs> ตัวละครล็อกเลย แม่งเอ๋ย โดนแม่งจิก น่าจะคลีนเอ้ยอยู่นี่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  เก็บ เรียบร้อย โอ้โหอะไรเนี่ย โคตรเยอะ ไม่เงี้ย เยอะแค่ไหนก็แพ้ลูกปืนเอ้ยต้องบอกลูกน็อตดิ <laughs> เกมนี้มีลูกปืนไม่ เคลียร์ ไหนมาตรงนี้แล้วระเบิดตรงนี้แล้วกันอะ บึ้มสวย แล้วก็ศึกใหญ่ครับมาเด้ จะใหญ่แค่ไหนกันเชียววะ ฮะ ไหน เอาเปล่า เจอลูกน็อตหน่อยไหมอะ <laughs> ลูกน็อตเป่าเข้าหัวเนี่ย สักหน่อยไหมอะ มา มีแค่นี้เหรอ เฮ้ยกวาง ได้ยินเสียงได้ยินเสียงไม่ อันตราย <laughs> อันตราย <laughs> อันตรายแค่ไหนกันเชียววะ ไม่ไงหัวหาย มาช้าแต่มานะ <laughs> โอ้โห เอล็ดอร่อยมากไหม แล้วก็กินน้ำหน่อย <laughs> จะได้ไม่ต้องหิวเฮ้ยกินดิเฮ้ยเดี๋ยวผมอัพแล้วนี่หว่าเลเวล อัพได้ดีอะ เอาอะไรดี ความแรงไฟแล้วกัน อาจจะได้ craft Molotov ใช้ ไม่ไง ข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า ไม่เจ้าซอมบี้ <laughs> เฮ้ยเอาเก็บของสิ แล้วก็เติมน้ำมันลงถัง นั่นแหละต้องสแปร์เอาไว้ เฮ้ยนี่ เยอะแยะ ไปหมดเลยเอ้าชิบหายกระสุนหมด หน้าไม้ก็ได้วะ แก้ไปก่อน เฮ้ย ชิบหายแล้วเยอะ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  อย่าเข้ามาใกล้ออกไป เฮ้ยไม่ไงมาใกล้ ใกล้ขนาดนั้นเลย เก็บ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  เฮ้ยเสียงอะไร นกกระจอกนิ่งไง มาเดมาเด แม่ กล้ามายุ่งกับนายพรานคนนี้ จะมากเกินไปละ เอ้ย สักหน่อยไหมอ่ะ โอ้เลือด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 เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบครึ่งหลอดแล้วเมื่อกี้ มาดิ ไม่ไง แม่งโคตรเยอะเลย โอ้ย นึกว่าตายไปแล้ว ไม่โอ้โห triple kill ไง สมุนไพร โคโค่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่ข้างหน้าเราเลย โคโค่เพื่อนลับเพื่อนรักดิเพื่อนลับอะไรวะ ไอ เอาไปเลยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยลูกธนูระเบิดครับ โคตรเจ๋งเฮ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ใช้ดีกว่า เผื่อมันแบบว่าเจอแบบฝูงใหญ่ๆอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะช่วยได้ อ่ะมันจะเย็นแล้ววะดิ นั้นระหว่างนี้ต้องรีบไปครับ ให้เก็บให้ครบเกาะนี้ก่อนดีกว่า เหลือจุดสุดท้ายแล้วแล้วก็ไปตรงเรือพอดีเลย ไป เราน่าจะใกล้ถึงท่าเรือแล้ว แต่เสียงอะไรวะน่ะโอ้โห เอ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อยากลองของแฮะ ว่ามันจะดีขนาดไหนกันเชียววะ โคตรดีเลย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สิ้นเปลืองสิ้นเปลืองเกินไป แต่มันบึ้มเดี๋ยวมันเรียกมาโคตรเยอะเลย อย่าเข้ามาแตะต้องตัว พี่ไม่ชอบนี่ อ๋อนี่อันสุดท้ายแล้ว เก็บ แล้วก็อุ๊ยมืดแล้วดิ ชิบหายละไฟ lighter <laughs> lighter ไม่ เลยโคตรเยอะเลย ไม่ไงมาดิ มาแล้วเหรอหากินตอนกลางคืนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราระเบิดตูมตรงนี้ <laughs> ไอ้กองนั้นจะมาไหมนะ ต้องลอง มีไหม เฮ้ยไม่มาว่ะ เฮ้ยไม่มาถือว่าดี โคตรเยอะ พักหน่อยไหมอะ มาดิ อุ้ยมา เดี๋ยว มันลำบากตรงที่มันมีตัวตอนกลางคืนนี่แหละ เอ้ยไอ้เชี่ยเห็บแม่ง มาเด้ มาไม่ไง หน่อยไหมอ่ะ แม่เอ้ยอะไรเนี่ย SOS เหรอ โอ้ยปุ๋ย <laughs> มีปุ๋ยฟรี เบิ่มมาเด้ ไม่ เดี๋ยว เฮ้ยชึบ ต้อง full auto full auto ไปก่อนสวย โคตรเปลืองหน้าไม้ เคลียร์ไหม ไม่ไง เรียบร้อย ไม่ไงสักหน่อยไหมอ่ะ เอ้ยข้างบนนี้มีอะไรด้วยอ่ะ แคมไฟแน่เลยไม่ไง <laughs> ระเบิดบึ้มเลย มาทำไมไม่เงี้ยหัวยู่เลย ต่อไปเราก็ต้องเดินทางต่อครับ ไปที่เรือ ชึบชึบโอ้โหหมอกลงด้วย ดีไปดีกว่าเอ้ยขวด ป่ะ โอ้โห ไม่ใช่เกาะโคแวกไง แต่เป็นเกาะแรกเลย แน่ มาต้อนรับหรอ โอ้โหแมงลุกขึ้นยืนเลย full auto full auto ก่อน อันตรายอย่าเข้ามาใกล้ ไม่ ทีนี้ต้องหาที่นอนก่อนครับ รู้สึกว่าตัวละครผมมันเริ่มง่วงแล้วนะ เฮ้ยตรงนี้มัน ชิปหายละ ต้องเคลียร์ด้วยครับ เอ้ยมาทำไมอ่ะ เอาวะเคลียร์ก็เคลียร์มา เฮ้ยอะไรเนี่ยโคโค่ อะไรเราต้องการอะไรเพื่อนเฮ้ยอะไรอ่ะรูปปั้นเหรอ ซันต้า บาบาร่า อะไรวะน่ะ <laughs> เอามาทำไมอะโคโค่จำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยบุมมันแรงอันนี้ <laughs> ข้างพันตอนอีกแล้วไง แสงสว่าง เฮ้ยตัวอ้วนมันเยอะจังอะ โคตรเยอะเลย เยอะมาก เคลียร์ไปก่อน โอ้น่าจะเคลียร์แล้วใช่ไหม นกกระจอกนิ่ง มาเด้ เข้ามาดีไม่ไง เอาวะ ถ้าเราไม่สู้เราไม่ได้ที่นอนนะ รู้โอ้โหหน้าไม้ก็ไม่พอ อาจจะต้องกลับมาใช้ไอ้นี่ก่อน <laughs> บูมแมลง มานะเราอยู่บนนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะ work กว่าครับ ให้มันค่อยๆเดินมา มาเด้ มาเด้ หวังว่าจะไม่เจอตัวเกาะนะ ไอชุดเกาะนี่มันโคตรอันตรายเลย มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว สวย อย่ามีตัวชุดเกราะนะ ขอร้อง มา3ทางเลย คุมเกมได้ปะวะ โอ้ โหโคตรเยอะ โอ้ย มาดิ บูมแมลงนี่ช่วยได้ดีมากครับ เป็นอาวุธตีไกลที่โคตรดีฮะ เฮ้ยโอ้โหโคโค่แม่งทำนะท่ากลัวด้วย แต่ก็ดีแค่ไหนแล้วที่โคโค่กับไอ้นกแก้วมันไม่เป็นไอ้นี่ <laughs> ไม่เป็นซอมบี้นะ เก็บของก่อน เอาเป็นว่ารีบนอนดีกว่าครับไม่ต้องห่วงเอ้ย <laughs> เอาเมื่อกี้เก็บอีกอันนึงมาแล้วอันที่11ใช่ไหมใช่ด้วย สวยแล้วเรานอนเลยโอ้โหมีแต่ซากอะไรก็ไม่รู้นอนลงไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โหแล้วมันเพิ่งเดินมาคืออะไร อะไรวะหน้า เร็ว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 ปิด ระเบิดเร็วเร็วอย่าเข้ามาใกล้ อย่า อะไรวะหน้า <laughs> อยู่ดีก็มาคิดจะมาก็มา โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไว้จะเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย